สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวต้มยำปลาหมึก ต้มยำปลาหมึกเด้อพี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึก ต้มยำปลาหมึก กินนำกันเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มากินด้วยกัน อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ฝนตกเมื่อวานทั้งลมทั้งนี้ผัดเป็นตาย้าน มื้อนี้ผัดแดดแจ๊แดดแจ่ม นี่พี่น้อง ปลาหมึก ปลาหมึกด้วยตัวใหญ่ๆ ต้มยำธรรมดา ใส่มะขามเปียก ใส่มะขามเปียก นั่นเลยพี่น้อง บกบกบกบบกบก แดดแจ๊แดดแจ่มอยู่นี่ คลิปนี้กะคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิสุกแล้วมากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ